สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk ทาง FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะครับอยู่กับผมตั๊กกิติกรทิพย์มนเทียนประจำวันเสาร์ที่ 29 มกราคม 2565 นะฮะเผลอแป๊บเดียวเองนะครับมาสู่ช่วงปลายเดือนกันแล้วนะฮะเราก็ถือว่ามีข่าวคราวด้านเศรษฐกิจธุรกิจที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายเลย วันนี้เองนะครับอยากจะนำเสนอเรื่องแรกก่อนนะครับก็คือภาพของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ในปีนี้เองเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนมีความคาดหวังนะว่าตลาดจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาและหนึ่งในผู้ประกอบการที่มีความคาดหวังอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ประกาศเป้าหมายการเติบโตในช่วงหลังจากนี้ว่าน่าจะมีเรื่องของกำลังซื้อเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีภาพของการเติบโตจากกำลังซื้อหลากหลายส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวราบนะฮะเกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนนำไปสู่การประกาศกลยุทธ์การธุรกิจนะฮะที่มีการเปิดเผยมาในช่วงสุดสัปดาห์มาว่าจะเปิดกว่า 65 โครงการ เม็ดเงินมูลค่าโครงการในกว่า 78,000 กว่าล้านนะฮะถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับทำไมถึงเปิดหนักขนาดนี้แล้วก็ทิศทางอสังหาเป็นยังไงวันนี้นะครับเราไปฟังเสียงนะครับของทางคุณวิทการ จันทวิมลรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานกลยุทธ์องค์กรและการสร้างสรรค์บมจ. AP Thailand นะครับมีการว่าไว้อย่างน่าสนใจอย่างมากครับ
ในปี 2022 นี้นะครับเราจะถือว่าเป็นปีที่ สุดยอดของ AP นะครับทั้งที่วันนี้เองเราก็มองเห็นว่า 2022 ก็เป็นปีที่ท้าทายมากๆนะครับในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของcovid -19 ต่างๆนะครับแต่เราก็ยังมองว่าด้วยความพร้อมของเรานะครับที่เรามีในทุกๆมุมเนี่ยนะครับเราคิดว่าปีนี้จะเป็นที่สุดนะครับแห่งปีที่เราจะพยายามที่จะสร้างความแตกต่างในการอยู่อาศัยให้ดีขึ้นยิ่งไปอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับข้อแรกก่อนเลยนะครับที่สุดที่แรกเลยของเราเลยนะครับก็คือว่า โครงการที่จะเปิดครับในที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดโครงการที่มากที่สุดอยู่ที่ปี 2017 นะครับอยู่ที่ประมาณ 25 โครงการนะครับแล้วก็พอมาถึงปีที่ covid เข้าไปตอน 2020 นะครับเราจริงๆเรามีแผนที่จะเปิดตัวมากกว่านี้แต่เราก็เปิดไปที่ 40 โครงการนะครับ ปี 2021 เราเปิดไปที่ 19 นะครับแต่ปีนี้นะครับเราจะเปิดทั้งหมด 65 โครงการนะครับมูลค่า 78,000 ล้านนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวโครงการที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ AP เลยนะครับ โดยที่หลักๆวิธีการเปิดของเราเรามองอะไรนะครับเรามองกลยุทธ์ของเราเลยก็คือเราจะ มองเรื่องของการ ทำให้ position การเป็น position ผู้นำนะครับในตลาดระดับประมาณสัก5ล้าน6ล้านขึ้นไปเนี่ยนะครับทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์และ condominium เนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับประกอบกับอีกอันนึงคือเรื่องของการที่เราจะไปเจาะตลาดใหม่ๆนะครับการเจาะตลาดใหม่ๆของเราเนี่ยประกอบไปคือเราก็จะมองเรื่องตลาด segment ใหม่ๆที่เรายังไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นนะครับเรายังมองเห็นว่ามันยังมีโอกาสอีกเยอะมากที่เราจะเจาะตลาดใหม่ๆเหล่านี้นะครับ โดยที่ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยนะครับหลักๆเลยกรุงเทพเนี่ยเราจะอยู่ในเขตประมาณต้นขอบเมืองนะครับไปไม่ไกลมากแต่วันนี้เองเนี่ยเราเห็นโอกาสนะครับโดยการขยายของเมืองเองนะครับด้วยการที่ ระบบขนส่งมวลชนต่างๆนะครับถนนนะครับหรือว่ารถไฟฟ้าที่มันขยายตัวออกไปนะครับเรามองเห็นโอกาสเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะขึ้นไปทางเหนือนะครับทางด้านปทุมธานีนะครับหรือลงไปทางเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับหรือจะไปทางแถวพุทธสาครสมุทรสาครทางนี้นะครับเรามีที่ดินที่เราถูกซื้อไว้แล้วเตรียมตัวพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับอยู่ในทุกๆแอเรียตรงนี้แล้วที่เราจะขยายไปพร้อมกับการที่เราจะพัฒนาตราสินค้านะครับแล้วก็ลักษณะของสินค้าใหม่ๆเพื่อไปตอบโจทย์คนเหล่านั้นด้วยนะครับ โดยที่โครงการที่เราจะเปิดใหม่ทั้งหมด65โครงการเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยทางคอนโดเนี่ยปีนี้เราจะกลับมาเปิดใหม่เนี่ย5โครงการปีที่แล้วเราเปิดอยู่2นะครับเราจะเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับของ condominium นะครับโดยที่เราจะเปิดทั้งหมด5โครงการมูลค่า 13,000 ล้านบาทนะครับขณะที่ที่เหลือนะครับ อีกประมาณ60โครงการนะครับจะเป็นต่างจังหวัดแล้ว5นะครับปีนี้เราจะเปิดจังหวัดตอนนี้เรามีอยู่แล้วในต่างจังหวัดอยู่ที่5โครงการนะครับปีที่ผ่านมาเรามีอยู่แล้ว5นะครับปีนี้เราจะเปิดอีก5โครงการในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อีก60โครงการนะครับก็จะประกอบไปด้วยทางด้าน อีก55โครงการนะครับจะเป็นของบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์นะครับมูลค่าในการเปิดของปีนี้สูงถึง 78,000 ล้านบาทนะครับที่เราจะเปิดนะครับ โดยที่หลักๆเลยนะครับในมูลค่า 17,800 ล้านนะครับที่เราจะไปเปิดใหม่นะครับเราพูดถึงต่างจังหวัดก่อนนะครับต่างจังหวัดเนี่ยเรามีอยู่แล้วอยู่ที่โครงการแรกที่เราเปิดอยู่ที่ขอนแก่นนะครับอยู่ที่ขอนแก่นระยองแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับแล้วเราก็เมื่อปีที่แล้วเราก็เปิดที่อยุธยานะครับกับเปิดที่เชียงรายนะครับส่วนในปีนี้เองเนี่ยเราจะเปิดใหม่ที่ฉะเชิงเทรานะครับอุบลราชธานีแล้วก็อุดรธานีนะครับก็จะเป็นการเจาะตลาดใหม่นะครับดังนั้นคือจากการที่เปิดโครงการทั้งหมด65โครงการนะครับรวมกับโครงการที่เรามีอยู่แล้วที่เป็น ongoing ของเราอยู่ ที่117โครงการเนี่ยเราจะมีอยู่โครงการอยู่ทั้งหมด182โครงการที่เรากำลังจะ active ภายในปีนี้นะครับมูลค่าของโครงการที่มีอยู่สูงถึง 150,000 ล้านบาทที่เรากำลังจะ บริหารจัดการภายในปีนี้นะครับซึ่งการเปิดตัวโครงการจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยเราไม่ใช่เรื่องแค่ว่ามีความมั่นคงหรือความ มีเงินแล้วจะซื้อได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความท้าทายแล้วเราเชื่อว่าเรามีความพร้อมมากๆคือระบบการบริหารจัดการนะครับเพราะว่าการมีโครงการเยอะนะครับมันต้องมีระบบที่ดีในการที่จะช่วยทำให้การบริหารจัดการทั้งเรื่องของการก่อสร้างทั้งเรื่องของการขายนะครับหรือเรื่องงาน administrative ต่างๆเนี่ย เป็นไปได้อย่างราบรื่นที่สุดนะครับซึ่งเราวันนี้เรามีความพร้อมแล้วแล้วเราถึงกล้าที่เราจะเปิดตัวโครงการจำนวนมากถึงขนาดนี้นะครับ โดยที่โครงการที่เราจะเปิดเนี่ยนะครับเราจะเน้นที่ครึ่งปีแรกเนี่ยเราจะมี30โครงการมูลค่าประมาณ 35,000 ล้านนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะเปิดอีกประมาณ35โครงการนะครับมูลค่า 40,000 กว่าล้านนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะตอนนี้ที่ดินที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเรามีอยู่ แทบจะหมดแล้วประมาณสัก 90% เนี่ยเรามีที่ดินหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือเราพร้อมแล้วล่ะที่จะรันนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ความพร้อมแล้วก็การพัฒนาละอยู่ในช่วงของการพัฒนาเพื่อที่จะเปิดตัวตามแผนที่เรามีอยู่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้คือมาเซอร์ไพรส์ที่2นะครับหรือว่ามาที่สุดที่2เลยเนี่ยปีนี้เนี่ยหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเดี่ยวเราโตมามากแล้วนะครับวันนี้เองเนี่ยก็เป็นปีที่ทาวน์เฮาส์ก็จะเติบโตอย่างมากมายเลยนะครับทาวน์เฮาส์ของเราเนี่ยเราจะมากับการเจริญเติบโตที่ยอดขายเนี่ยสูงขึ้นถึง 40% นะครับยอดโอนน่าจะสูงขึ้นประมาณ 30% ได้นะครับด้วยความพร้อมของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็ประกอบไปด้วยบ้านนะครับ ที่เราจะจับมาจัดระบบใหม่นะครับออกแบบบ้านใหม่จัดระบบเรื่องของ branding ใหม่เรื่องลักษณะของ Product ใหม่นะครับปีนี้เองเนี่ยเราจะมีสินค้าที่ available ตั้งแต่ประมาณ 1.8 ล้านจนถึง 20 ล้านนะครับกับแบบบ้านใหม่ถึง 20 ดีไซน์ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของทาวน์โฮมระดับ Luxury นะครับของเรานะครับคือเป็นเรื่องของบ้านกลางเมืองคาเซ่นะครับมูลค่าราคาขายก็ประมาณสัก 10-20 ล้านบาทนะครับเราจะถูกปรับปรุงใหม่หมดทั้งเรื่องของรูปร่างหน้าตาใหม่นะครับฟังก์ชันการใช้งานใหม่นะครับเป็นทาวน์โฮมที่มีหน้ากว้างถึง 8 เมตรนะครับมีพื้นที่ใช้สอย 32 พื้นที่ใช้สอย 325 ตารางเมตรนะครับแล้วก็อยู่บนพื้นที่ประมาณ 32 ตารางวานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เราได้ปรับปรุงใหม่หมดเลยในแง่ของทาวน์โฮมที่เป็นระดับ Luxury นะครับปีนี้เองเราก็จะเปิดตัวโครงการนะครับ1โครงการที่แรกเลยที่เราจะมานะครับก็จะเปิดตัวที่นี่นะครับ แล้วยังมีบ้านกลางเมืองที่เป็น ระดับเป็นตัวแกนของเราเลยเป็นจุดแข็งของเราเลยนะครับที่เป็นโหมดหลักของกลุ่มทาวน์โฮมของเราเลยเนี่ยนะครับเราก็ได้กลับมาปรับปรุงหน้าตาใหม่นะครับปรับปรุงฟังก์ชันภายในใหม่หมดเลยนะครับเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตยุคใหม่จริงๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังเห็นโอกาสนะครับของการเติบโตของตลาดบ้านแฝดนะครับซึ่งเป็นตลาดที่อาจจะถูกหลงลืมมานานนะครับแต่เราเห็นการเจริญเติบโตบ้านแฝดเนี่ยมากมายนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็มีแบรนด์นะครับบ้านกลางเมือง The Edition นะครับเป็นบ้านแฝด3ชั้น นะครับด้วยหน้ากว้างประมาณ 9.8 เมตรเนี่ยนะครับแล้วก็ มีเป็นฟังก์ชัน3ชั้นเลยนะครับกับเรื่อง Grand Pleno นะครับเป็น บ้านแฝด2ชั้นนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยรูปร่างหน้าตาใหม่นะครับมีหน้ากว้างกว่า11เมตรนะครับที่จะทำอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่บ้านทีมทาวน์เฮาส์นะครับของเราเนี่ยเตรียมตัวที่จะพัฒนานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรามีอยู่เราพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเรามีอยู่แล้วเราจะพยายามที่จะทำให้เราเป็นเบอร์หนึ่งที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับเราเองเนี่ยเราจะไปเจาะตลาดใหม่ด้วยแบรนด์ใหม่เลยนะครับคือแบรนด์ Pleno Town นะครับแบรนด์ Pleno Town จะเป็นแบรนด์ที่จะไปเจาะตลาดระดับ entry level นะครับที่อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านเริ่มต้นนะครับ เป็นทาวน์โฮมที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับแล้วก็จะไปเจาะตลาดกับตลาดที่เรากำลังจะขยายออกไปนะครับตามมุมเมืองต่างๆหัวมุมเมืองต่างๆอย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนข้างต้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในแง่ของแบรนด์ portfolio ของบ้านกลางเมืองปีนี้เองเนี่ยเราก็จะเริ่มมีครบนะครับตั้งแต่มูลค่าการขายตั้งแต่ 1.8 ล้านนะครับถึง3ล้านเนี่ยครับไปยาวไปจนถึงประมาณ20ล้านนะครับเราจะมีครบในทุกๆ segment นะครับซึ่งอันนี้เองก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ผ่านมาที่ผมได้เล่าไปแล้วว่าทำให้เราสามารถสร้างการเจริญเติบโตได้นะครับ แล้วก็จะมีบ้านแฝดด้วยนะครับที่อยู่ที่บ้านกลางเมือง Edition นะครับประมาณ8ล้าน9ล้านนะครับแล้วก็แกรนด์พลีโนนะครับ คราวนี้เรามาดูบ้างว่าอันที่3นะครับที่สุดที่3เลยก็คือ เรื่องของบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวของเราเนี่ยที่ผ่านมานะครับในประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาเรามีการเจริญเติบโตมาอย่างต่อเนื่องและปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เราเจริญเติบโตอย่างมั่นคงนะครับสิ่งที่ผมจะเปิดให้ดูก่อนก็คือว่าที่ผ่านมานะครับถ้าเราเอารวบรวมสถิติข้อมูลนะครับตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2021 ตอนต้นปีนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้บ้านเดี่ยวของเราเนี่ยในแง่ของยูนิตขายจำนวนที่เราขายจำนวนเยอะๆเนี่ยครับเราเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ ในปี 2021 เองครึ่งปีแรกถ้าเราไปดูข้อมูล Area เราก็เป็นที่1นะครับในการที่เราขายบ้านเดี่ยวมูลค่าตั้งแต่5ล้านขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเรามองตลาดบ้านเดี่ยวนะครับมูลค่าตั้งแต่5ล้านขึ้นไปเนี่ย AP เป็นที่1อยู่แล้วนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องทำแล้วเราต้องทำก็คือเราต้องพัฒนาตัวนี้ของเราต่อไปนะครับเรามีการจับตลาดที่มากครบแล้วนะครับแต่เรานี้เราก็ยังจะขยายตลาดให้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นว่าวันนี้เรามีแบรนด์ตั้งแต่บ้านกลางกรุงนะครับที่มูลค่าการขายตั้งอยู่ที่ประมาณ50ล้านบาทต่อหลังนะครับพาลาโซ25ล้านนะครับโซ20ล้าน ซิตี้นะครับ10ถึง20ล้านนะครับแล้วก็เซ็นโทรนะครับ เห็นว่าเรามีตลาดเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยของบ้านเดี่ยวเนี่ยที่ผ่านมาที่เราทำเป็น number one เนี่ยเรามีตลาดอยู่ที่หยุดอยู่ที่5ล้านนะครับสิ่งที่เรากำลังจะทำวันนี้คือเรากำลังจะลงไปจับที่ Economy Class ตรงนี้นะครับก็คือบ้านที่ต่ำกว่า5ล้านนะครับเช่นเดียวกันกับบ้านกลางทางด้าน Townhouse บ้านกลางเมืองหรือ Pleno นะครับคือเราจะขยายตลาด mass ขึ้นนะครับจับคนที่หัวเมือง ตะขอบเมืองของกรุงเทพเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ พัฒนาสินค้าใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มนั้นให้มากขึ้นครับ นะครับโดยที่แบรนด์ใหม่ของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางทีมบ้านเดี่ยวคงจะมาเล่าต่อว่าแบรนด์มันชื่ออะไรนะครับ positioning ของมันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เราจะเหมาะที่อยู่ที่ประมาณ3ล้านถึง5ล้านบาทนะครับไปเจาะเมืองอย่างที่เรียนไว้นะครับก็คือสมุทรสาครนะครับพุทธสาครนะครับสมุทรปราการหรือแถวๆพุทธบูชานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะดีไซน์ทั้งตัวบ้านแล้วก็ Facility นะครับให้กับลูกบ้าน ให้เหมาะกับความต้องการของลูกบ้านในบริเวณนั้นนะครับ นั่นคือ บ้านเดี่ยวกับทาวน์โฮมนะครับที่เล่าไปนะครับวันนี้เองก็ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราควรจะต้องกลับมาโฟกัสที่ condominium เหมือนกันนะครับ condominium อาจจะตกเป็นพระรองนะครับภายใน 2-3 ปีนะครับปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีที่เริ่มทยอยเริ่มกลับมายังไม่ถึงขนาดเป็นพระเอกแต่ก็เริ่มกลับมานะครับที่จะเริ่มกลับมาโดยที่ปีนี้เองเนี่ยเราก็มองว่า ตลาดคอนโดก็ยังมี demand อยู่ตลาดคอนโดก็ยังเป็นตลาดที่ ยังขายได้นะครับการแข่งขันสูงไหมยังสูงอยู่นะครับแต่ก็ยังมี demand นะครับเราพร้อมที่จะทั้งเรื่องของการเปิดโอนคอนโดใหม่นะครับคอนโดที่เราสร้างเสร็จแล้วพร้อมโอนนะครับและก็คอนโดที่เรากำลังจะเปิดใหม่ด้วยนะครับโดยที่คอนโดที่เราจะโอนปีนี้เนี่ยเราจะมีเปิดโอนใหม่อีก3โครงการนะครับ ก็คือทั้ง Rhythm Life และ Aspire ครบทุกแบรนด์นะครับโดยที่โครงการแรกนะครับที่จะเปิดโอนคือ Aspire เอราวัณ Prime นะครับจะเปิดโอนใน Q2 นะครับซึ่งวันนี้เองขายไป 34% นะครับแล้วก็ Life สาทรเซียร่านะครับจะเปิดโอนใน Q2 เหมือนกันนะครับใน Q3 เนี่ยก็จะมี Rhythm เอกมัย Estate ที่เราพร้อมที่จะโอนในภายในปีนี้นะครับ สำหรับโครงการเปิดใหม่นะครับเมื่อกี้ที่เรียนไว้ก็คือเราจะเปิดโครงการทั้งหมดเนี่ย5โครงการนะครับใน5โครงการที่เราจะเปิดเนี่ยเราจะเป็น นำร่องโดยนะครับ Aspire ปิ่นเกล้าอรุณอมรินทร์นะครับแล้วก็ Aspire ที่รัชโยธินนะครับ2โครงการนี้เป็นโครงการตึกเตี้ย8ชั้นและก็5ชั้น Aspire ปิ่นเกล้าอรุณอมรินทร์จะเป็น5ชั้น Aspire รัชโยธินจะเป็น8ชั้นนะครับจะเป็นโครงการที่นำร่องในการเปิดด้วยการใน Aspire รูปแบบใหม่นะครับโฟกัสไปถึงทั้งห้องแล้วก็ Facility ใหม่ๆนะครับที่จะสร้างขึ้นมานะครับโดยที่ Aspire อรุณอมรินทร์เนี่ยจะอยู่ที่ราคาระดับประมาณสัก100,000ต่อตารางเมตรนะครับขณะที่ Aspire รัชโยธินนี่จะอยู่ประมาณสัก 84,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับ ทั้งสองโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เราสร้างนะครับเป็นโมเดลใหม่ในการสร้างและการรับรู้รายได้ให้เร็วขึ้นนะครับโดยที่เราจะเปิดตัวภายในครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับครึ่งปีแรกของปีหน้าเราก็รับรู้รายได้นะครับ ขณะเดียวกันโครงการระดับตึกระดับสูงแนวสูงนะครับตึกสูงนะครับก็จะมีที่ แอสปายสุขุมวิทพระราม4นะครับแอสปายอ่อนนุชสเตชันนะครับแล้วก็ไลฟ์พหลลาดพร้าวนะครับโดยที่โครงการนี้เองเนี่ยก็จะอยู่ตรง บริเวณที่ใกล้ๆถนนพระราม4ตัดกับถนนสุขุมวิทนะครับอันนี้ก็จะเป็น1โครงการที่เราจะเปิดตัวใน Q2 ปีนี้นะครับแล้วก็โครงการถัดไปก็คืออ่อนนุชสเตชันนะครับก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับ โลตัสนะครับอ่อนนุชนะครับอยู่แถวๆตรงข้ามกับซอยอ่อนนุชนะครับอันนี้ก็จะเป็นอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชด้วยนะครับ อันที่3ก็คือตัว Life พหลลาดพร้าวนะครับก็คืออยู่ใกล้ๆกับแดนเนรมิตนะครับอันนี้เป็น3โครงการที่เรากำลังจะเปิดใหม่ภายในปีนี้ครับ จากนั้นยังเห็นว่าถ้าเราดูในมุมของเราเองในแง่ของ portfolio ที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปตอนต้นนะครับเราก็จะมี portfolio ที่ค่อนข้างที่จะครบนะครับตั้งแต่คอนโดตั้งแต่ระดับแพงนะครับจนถึงระดับที่เป็นแนว entry level ที่เราเปิดตัวเข้ามาใหม่นะครับเป็น new brand ของ บ้านเดี่ยวนะครับเป็น Pleno Town ของตัว Townhouse นะครับแล้วก็ Aspire นะครับที่จะปรับ proposition ใหม่นะครับเพื่อจับตลาดที่กว้างขึ้นนะครับขณะเดียวกันต่างจังหวัดก็ยังคงเน้นเป็นแบรนด์อภิทาวน์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อภิทาวน์ก็จะขยายอีก5โครงการภายในปีนี้นะครับ กล่าวโดยรวมนะครับโดยสรุปนะครับปีนี้เองนะครับก็อย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราจะเปิดโครงการใหม่ในต่างจังหวัดเนี่ยอีก5โครงการนะครับก็คือ ขอโทษนะครับอีก5โครงการก็คืออุดร อุบลนะครับแล้วก็ฉะเชิงเทราและอีก2โครงการเนี่ยเรากำลัง ปรับปรุงกำลังจัดการเรื่องที่ดินนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่โครงการใหม่ทั้งหมดที่เราจะเปิดเนี่ยคือ65โครงการนะครับมูลค่า 78,000 ล้านนะครับโครงการทั้งหมดที่เราจะมีภายในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ182โครงการนะครับอยู่ที่มูลค่าโดยรวมประมาณสัก 150,000 ล้านนะครับ โดยที่หลักๆเลยเนี่ยเรามีเป้านะครับ Pre-sale target ของเราอยู่ที่ 50,000 ล้านนะครับโดยที่เป็น low rise อยู่ 76% นะครับแล้วก็คอนโด 24% ขณะที่แนวตัวยอดโอนนะครับปีนี้เราคาดว่าเราจะโอนอยู่ที่ประมาณ 47,000 ล้านนะครับโดยที่เป็น low rise อยู่ 71 นะครับแล้วก็เป็นคอนโดอยู่ที่ 26 นะครับ หลักๆเลยที่เราจะลุยนะครับก็คือเราจะขยายตลาดใหม่นะครับ penetrate ออกไปนะครับโดยที่หัวหอกก็คือแบรนด์ใหม่คือ Pleno Town แล้วก็แบรนด์ใหม่ของบ้านเดี่ยวครับ
นี่แหละครับก็คือภาพของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นมาในปีนี้นะครับทีนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาต่อกันถึงเรื่องของตลาดคริปโตกันบ้างครับ